สวัสดีค่ะ วันนี้ข้อยมาเฮ็ดซุปหน่อไม้กินข้าวค่ะ หน่อไม้ข้อยต้มแล้วค่ะ ข้อยเฮ็ดซุปหน่อไม้ หน่อไม้อ่อนๆ จ้ะ ข้อยซื้อตลาดนัด เฮ็ดซุปหน่อไม้ค่ะ ซุปหน่อไม้นะคะ เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ สไตล์ข้อยค่ะ อันนี้เสิร์ฟข้าวโพดค่ะ เอาแล้วค่ะ แล้วแต่ผู้มักเด้อ เสิร์ฟพริก ก็เฮ็ดง่ายๆ แบบสไตล์ข้อยนะ อันนี้เสิร์ฟชูรสค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย เดี๋ยวต้องมาเสิร์ฟน้ำปลานิดหน่อยค่ะ ก็เสิร์ฟหัวหอมสักหน่อยค่ะ ไปนี่ผักชีเลยค่ะ เสิร์ฟผักชีค่ะ เฮ็ดง่ายๆ นะคะ กินง่ายๆ ข้อยอะ ไม่มียุ่งยากอะไรนะคะ ไม่ต้องตำ ข้อยเฮ็ดคลุกๆๆๆ อันเนี้ย เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ แบบนี้ก็แล้วแล้ว แซ่บแล้วค่ะ เดี๋ยวมากินกันค่ะ มาค่ะ มากินซุปหน่อไม้นำข้อยค่ะ ข้อยเฮ็ดซุปหน่อไม้ วันนี้ได้ตับสองไม้ ซื้อตับมา อันนี้ข้าวเหนียวเจ้า มาค่ะ มากินข้าวนำข้อย อันนี้ผักแบบเล็กน้อยข้อยค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำข้อย ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาชมยาใจสาวภูไทค่ะ ข้อยก็ฝากไอ้เจ้าเป็นกำลังใจให้ข้อยเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามให้ข้อยแหน่เด้อ มาค่ะ กินซุปหน่อไม้ค่ะ ซุปหน่อไม้เฮ็ดสไตล์คือบ้านข้อยแบบง่ายๆ ค่ะ ข้อยก็กินง่ายๆ นะ กินง่ายๆ จะได้อยู่ง่ายๆ ค่ะ หอมแดงค่ะ ขออภัยนะคะ กินไม่สุภาพ กินมือกินเผลอค่ะ ขออภัยนะคะ หน่อไม้เพิ่นอ่อนๆ ไปซื้อมาจากตลาดนัด อ่อนค่ะ ถุงละ 20 บาทค่ะ ไปซื้อตับมา ตับไม้ละ 10 บาท หน่อไม้ 20 บาทได้ตั้งว่าหลาย ข้าวเหนียวถุงละ 5 บาท แซ่บค่ะ ผู้เลอเฮาเบิ่งก็ฝากติดตามค่อยๆ นะจ๊ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากมายค่ะ หน่อไม้เพิ่นอ่อนคัก ร้านอีสานค่ะ เพิ่นซื้ออยู่ตลาดนัด ตับ หมดแล้วค่ะ แซ่บๆ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ มาส้มยาใจสาวภูไท ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย